ในฉบับฉบับนี้เรามาต่อกันในเรื่องการพยากรณ์ดวงในระบบของชันษาชะตาจร ในการพยากรณ์จรนั้นในระบบชันษาชะตาจรจะเน้นการพยากรณ์ดาวเดิมให้เกิดความชัดเจนในดวงชะตาก่อนซึ่งดาวในดวงเดิมนั้นจะส่งผลเป็นรากฐานพื้นฐานของเหตุการณ์จร การพยากรณ์จรจะได้มีจุดตั้งรับหรือจุดที่นิ่งไว้เพื่อรองรับเป็นพื้นฐานซึ่งจะทำให้กำหนดเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้น ไม่สับสับสน การพยากรณ์ตามจุดชะตาพยากรณ์ถือว่าเป็น น้ำหนักสำคัญ หญิงเกิดที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าเวลาตีห้าครึ่ง ตรงกับวันเสาร์แรมเก้าค่ำเดือนสิบปีมะเมีย ดวงชะตา นี้จุดอ่านที่น่าสนใจ จุดแรกอยู่ที่จุดชันษาซึ่งตกในราศีธนูเป็นจุดปัตนิปี ซึ่งอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสและดาวพฤหัสมาอยู่ตำแหน่ง เป็นอุดในเรือนกดุมภะปีซึ่งดาวจันทร์เป็นเกษตรในกรณีของดวงนี้ก็จะพยากรณ์ได้ว่าดวงชะตานี้ ในปีนี้เรื่องเกี่ยวกับความรักของเจ้าตาเจ้าตาจะมีความเข้าอกเข้าใจดีและถ้อยดีถ้อยอาศัย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมีอะไรก็มักจะปรึกษาหารือกันตลอดเพราะปัตนิบวกดาวพฤหัสมีตำแหน่งเป็นอุด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงินและเรื่องทำมาหากินในครอบครัวกดุมภะบวกจันทร์เกษตร ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีและเป็นปีที่มีความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจและความสุข ในขั้นนี้ก็จะเห็นว่าการพยากรณ์นั้นไม่ได้ยากเท่าไหร่นัก เนื่องจากดาวพฤหัสนั้นไปอยู่เรือนจันทร์ และดาวจันทร์ก็เป็นเกษตร ซึ่งก็ยังเป็นจุดที่กำหนดเหตุการณ์ง่าย และในกรณีนี้เราก็จะสามารถใช้เรือนชะตาเดิม ซ้อนเข้าไปเพื่อจะเพิ่มข้อมูลให้มากขึ้น การเพิ่มข้อมูลจากเรือนเดิมนี้ ก็จะถือว่าเป็นข้อมูลที่เข้าไปใน แต่ก็เป็นข้อมูลที่เป็นรากฐานของชะตาเดิม แต่ก็จะทำให้เรื่องราวกระชับ และบ่งบอกเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจน เพียงแต่ว่าผู้จะพยากรณ์นั้นจำเป็นต้องยึดถือว่า เรือนของชะตาจรนั้นเป็นตัวตัดผล เรือนจากลัคนาเดิมนั้นเป็นตัวบอกเหตุหรือตัวบอกอดีต ในจุดของลัคนาเดิมนั้นเป็นจุดจันทสาตกราศีธนู เรือนพันธุแห่งลัคนาเดิม และดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนลาภะ และมีพระจันทร์เป็นเจ้าเรือนไปเกษตรในเรือนลาภะ ก็ส่งผลให้ความสำเร็จในเรื่องครอบครัวที่อยู่อาศัย เมื่อเอาความหมายทั้งสองซ้อนเชิงกันก็จะหมายถึงว่า เจ้าชะตาในปีนี้เรื่องความรักก็จะเข้าอกเข้าใจและกันดี และให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีในเรื่องของการสร้าง ฐานะ สามารถให้ความช่วยเหลือกันในด้านการพัฒนาเรื่องครอบครัว และที่อยู่อาศัย ซึ่งในชีวิตจริงของเจ้าชะตานี้ก็ได้ซื้อบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยกับคนรักของตน ซึ่งทั้งสองก็ให้การเกื้อกูล ช่วยเหลือกันในเรื่องการเงิน แล้วก็เป็นปีที่มีทั้งคู่ตกลงปลงใจ ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ซึ่งเจ้าชะตาปีนี้มีเกณฑ์ได้คู่ครอง เพราะชันษาปีตกเรือนปัตนิปี และ เป็นดาวที่มีตำแหน่งเป็นอุดทั้งยังกลุ่มดาวจันทร์ ซึ่งดาวแห่งครอบครัวอีก อีกทัศนะหนึ่งคืออันดาวพฤหัสเดิมนั้น เป็นเรือนปัตนิจากลัคนาเดิมด้วย จึงส่งผลให้ในเชิงปัตนิที่ค่อนข้างแรง และจะเน้นย้ำในโอกาสสร้างสรรค์ผล ในเรื่องความรักในปีนี้ การใช้เรือนชะตาเดิมซ้อนเข้าไปนั้นต้องให้มีความหมายอย่างเหมาะสม ซึ่งการใช้ต้องเริ่มพัฒนาอย่างช้าๆรีบเร่งไม่ได้ ไม่เช่นนั้นก็จะทายดวงเสียหายได้ แต่นี้เราพยายามมองดูจุดตนุเศษ ซึ่งเป็นดาวพุธดาวพุธ อยู่ในราศีตุลเรือนปุตตะปี ดาวพุธหมายถึงความคิดที่จะมองในสิ่งใหม่ๆ ดาวพุธมาจากเรือนตนุและพันธุปีก็ยังให้ผลในเรื่องบ้านและที่อยู่อาศัย และอยู่ในเรือนศุกร์ดาวศุกร์มาอยู่เรือนพันธุปีเป็นนิจ และเป็นอนุเศษกับดาวพุธ ซึ่งหมายถึงการสลับเรือนไปมา หมายถึงการเปลี่ยนแปลงหรือการโยกย้ายก็น่าจะสอดคล้องกับความหมายของจุดชันษาปี ซึ่งหมายถึงเรื่องของที่อยู่อาศัย ก็แสดงโอกาสโยกย้ายที่อยู่ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในปีนี้ และเมื่ออ่านเรือนทางลัคนาเดิมนั้นตนุเศษอยู่ในเรือนกดุมภะเดิม และเป็นเจ้าเรือนตนุและกัมมะเดิมทั้งยังสลับเรือนกับดาวศุกร์ที่เป็นกดุมภะมาจากตนุ จึงสามารถให้ความหมายว่าเจ้าชะตามีความคิดในเรื่องกับที่อยู่อาศัยและการโยกย้ายโดยมองและพึ่งรายได้จากตัวเองเป็นหลัก ส่วนในการแปลข้อมูลนี้เจ้าชะตาก็ตอบว่าเป็นการที่เจ้าชะตาเอาชื่อของตนเองกู้เงินในการซื้อบ้านเพียงผู้เดียว โดยคิดว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะเข้าที่อยู่อาศัยพร้อมกับคนรักของตน ในระบบชะตาจรนี้การอ่านเดิมซ้อน จรนั้นยังเป็นปัญหาอยู่บ้างสำหรับผู้ฝึกใหม่ๆโดยเฉพาะ ท่านที่ไม่เคยฝึกทายเรือนซ้อนก็จะพยายามก่อนยาก ถ้าท่านใช้ความหมายผิดเรื่องราวก็จะผิดไป ถ้าท่านผู้อ่านไม่ถนัดในการพยากรณ์เรือนชะตาเดิมและจรซ้อนกันอาจจะต้องอ่านแบบเรือนจรเพียงอย่างเดียวก็ได้แต่มันก็จะไม่ได้เรื่องราวหนหลังของเหตุการณ์ การที่จะให้หน้าที่ของเรือนชะตาเดิม เรือนชะตาจรต่างกันนั้น เพื่อให้มองง่ายขึ้น โดยส่วนใหญ่วิชาที่มีลัคนาจร เป็นเชิงซ้อนนี้จะให้ความสำคัญเรือนเดิมและเรือนจรในหน้าที่ ที่เหมือนกัน ทำให้เวลาที่ใช้ไปแล้ว แบ่งแยกจังหวะไม่ได้แยกอดีตและปัจจุบันไม่ได้ ถ้าแบ่งแยกไม่ได้ก็เหมือนการทายกินร่วม โดยไม่รู้ข้อมูลที่ชัดเจน